ในพระสูตรพุทธภูมิหน้าแปดสิบเอ็ดท่านว่ายังไงบ้าง นี่เลยท่านบอก ผู้ที่พบพบความสงบเย็นและเป็นสุขนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะ ท่านเริ่มจากหนึ่งเองนะคะ ไม่ไม่เยอะ ไม่ใช่ไกล ไม่ใช่ไกลเกินเอื้อมนะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อน ท่านว่างั้นนะคะ ผู้ที่พบพระนิพพาน แม้แต่เป็นยาจก <coughs> ผู้ที่พบพระนิพพานนี่ เป็นมนุษย์ธรรมดาทุกคนนะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะ อยู่ที่จิตใจมีกายมีใจเราเนี่ย ท่านบอกว่าผู้ที่พบพระนิพพานแม้แต่เป็นยาจก มีอาหารอากาศน้ำที่อยู่อาศัยเสื้อผ้ายารักษาโรคแค่น้อยนิดเท่านั้น ก็พอแก่การบรรเทา นี่ไงอยู่แบบปกติที่พุทธชวาลาอ่านเมื่อกี้อยู่แบบปกติท่านว่างั้นนะ อ่า อ่า แค่น้อยแค่แค่ แค่น้อยนิดเท่านั้น ก็พอแก่การบรรเทาท่านก็สามารถอยู่อย่างบรมสุขได้ อย่าลืมนะข้อแรกนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้พบพระนิพพาน เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแม้แต่ยาจก เพราะว่าทุกอย่างเราไม่ได้ ไม่ใช่ได้ด้วยเงิน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอยู่ที่ใจของทุกท่านนะ พระองค์ท่านเลยก็เขียนไว้ตรงนี้นะ อ่า อันนี้ท่านก็บอกว่ามีอาหารอากาศน้ำที่อยู่อาศัยเสื้อผ้ายารักษาโรคแค่น้อยนิด เท่านั้นก็พอแก่การบรรเทา ท่านก็สามารถอยู่อย่างบรมสุขได้นี่เลยนะคะ เหมือนที่